สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรลดฝ้าหน้าใสมาฝากอีกหนึ่งสูตรค่ะ สูตรนี้ส่วนผสมหากันได้ในครัวเลยนะคะ มีมะขามเปียกขมิ้นและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ เริ่มจากนำมะขามเปียกไปแช่ในน้ำอุ่นสัก 10 นาทีนะคะ จากนั้นก็นำมากรองเอากากออกค่ะ ด้วยกระชอนทีแบบนี้นะคะ ในมะขามมี AHA ซึ่งเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติ ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเก่าหลุดลอก และเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้น พอได้เนื้อมะขามที่ละเอียดแล้วไปผสมกันเลยค่ะ ใช้ขมิ้นครึ่งช้อนชานะคะสำหรับขมิ้นถูกนำมาใช้ดูแลผิวตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ เพราะในขมิ้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอยและช่วยต้านการอักเสบของผิว สุดท้ายเราจะใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ในน้ำมันมะพร้าวมีวิตามินอ e สูง และยังช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน พอผสมเข้ากันดีแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะพักไว้ 15-20 นาทีแล้วไปล้างออกค่ะทำง่ายแบบนี้ลองไปทำใช้ดูนะคะ